สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ ตอนนี้ พี่น้องมาดูบรรยากาศยามเช้านะฮะของตลาดน้อยแห่งนี้นะฮะ เช้ามืดนี้ก็ยัง เงียบๆกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง มียูทูบเบอร์ แล้วก็ <laughs> มีป้าเรามาใส่บาตรอยู่นะครับ ยูทูบเบอร์ก็เริ่มออกมาทำการไลฟ์สดทำการถ่ายคลิปอยู่นะครับ ตอนนี้พระ กำลังเดินทางมาอยู่นะครับ ถึง ประมาณบ้านของ คุณยายอุ่นนะครับ ถ้าซูมไปก็อยู่ไกลอยู่นะฮะ ประมาณ 300 เมตรได้พี่น้องนะฮะ เราก็มาดูบรรยากาศ ธรรมชาติ ระหว่างรอพระไปพังๆก่อนนะพี่น้องนะ ภูเหล็กไฟยามนี้ท้องฟ้าโล่งโปร่ง เปิดโปร่ง วันนี้ ท้องฟ้าเปิดหมดสงสัยอากาศ กลางวันร้อนระอุแน่นอนนะพี่น้อง ร้อนเวลาร้อนทางนี้ร้อนก็ร้อนสุดๆเลยนะครับ น่าจะมีพายุฝนฟ้าเข้ามาอีกสักลูกหนึ่งอย่างน้อยก็ ช่วยให้ มีน้ำมาหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งข้าว ทั้งอ้อยทั้งมันสำปะหลังแถวนี้ก็มีทั้ง แต่ยางพาราเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ถึงแล้งฝนก็ไม่มีอุปสรรคเพราะว่า เป็นพืชยืนต้นที่สามารถดูดซับน้ำจาก ใต้พื้นแผ่นดินได้นะต่างกันกับพวกข้าวนะพวกข้าวพวก มันสำปะหลังนะครับ แต่มันสำปะหลังถ้าแล้งเนี่ยก็ได้ผลดี แต่ข้าวที่ถ้าแล้งก็แย่นะฮะ เสียงรถคุณตาชาญมาแล้วนะครับ ตาสวัสดีครับ มาแล้วนะครับท่านตาก็มาพร้อมพระนะครับ ตอนนี้ท่านมาถึงแล้วครับ แม่วังก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ท่านกำลังเดิน มุ่งตรงไปที่บ้านของลุงพลป้าแตนนะครับ ก็มี ดาบฟื้นนะครับท่านมาใส่ วันนี้แม่คำใสไม่มาแต่ให้แฟนแทนนะ ท่านเดินกลับ คืนไปวัดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เป็น คลิป เรียกว่า อารมณ์ใจชาวไทยพุทธมาอนุโมทนาสาธุบุญกุศลจากการใส่บาตรด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ